ไปเบิ่งสิพาไปเบิ่งแม่ครัวเฮ็ดหยังกิน แม่ครัวหยังกิน
ต้มข้าวเปียก
สบายดีกล้องหน่อย
สบายดีสุทุกคน
อ่า
วันนี้สิมาต้มข้าวเปียกข้าวเปียก
อ่า
หรือว่าก๋วยจั๊บทางฝั่งไทยเอิ้นก๋วยจั๊บฝั่งลาวเอิ้นข้าวเปียก ต้มข้าวเปียกใส่หมู
สูตรใด
กระดูกหมู
สูตร สูตรใดล่ะ
สูตร จังแล้วสูตร
สูตรลาวไทย
สูตร สูตรข่อย
โพธิแก้ว
<laughs> แม่น
ขั้นตอนแรกเฮ็ดหยังก่อน
ตอนแรกก็ต้มน้ำ ต้มน้ำให้น้ำฟดหรือว่าน้ำเดือด
อ่า
เราจะใส่หมูตามลงไปแล้วก็ตามด้วย
ใส่เนี่ย
รสดีเกลือ
ตำหยัง ไทย
ไทยกับฮากผักชีกระเทียม
ตอนการใส่บ่
กระตังกันใส่กระเทียม พริกไทยกับฮากผักชีที่ตำไว้แล้วก็ใส่หมูลงไป
พริกไทย
ใส่หมูแล้วก็รอให้น้ำฟด หมูเปื่อย รอ ข้าวเปียกสุก ใส่ลูกชิ้นใส่หมูยอ ตามใจชอบใส่ได้เลย เฮ็ดเองแซ่บเอง
เบิดบ่ <coughs> ลายมันน่ะเบิดไว้ กล้าวะ
เบิด มันเหนียวอ่ะ